สวัสดีครับ ผมนายวนชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี สังกัดสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีได้เข้าไปปฏิบัติการร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานภาคีและองค์กรต่างๆ เพื่อร่วมพัฒนาพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในชุมชน เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรนะฮะโดยหลักๆที่เราเข้าไปดำเนินการก็ยังมีอยู่ 2 ชุมชน คือชุมชนบ้านสารวะ แล้วก็ชุมชนบ้านไร่โว่หลักของเราก็จะมีการเข้าไปแนะนำให้ความรู้สร้างการรับรู้ รณรงค์ส่งเสริมเกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดิน หรือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ สารอินทรีย์ จากนั้นเราก็ได้แนะนำส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ทำการผลิต และใช้ประโยชน์จากน้ำหมักชีวภาพทั้งสูตรพด2พด6และสารสกัดสมุนไพรสูตรพด7ซึ่งเราได้เพิ่มเติมสาธิตรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้จักการทำปุ๋ยหมักจากเศษพืชจากมูลสัตว์ที่หาได้ ในชุมชนนะครับพัฒนาที่ดินก็ได้นำเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์พด1เข้าไปเร่งแล้วก็ได้ปุ๋ยหมักที่ในเวลารวดเร็ว นอกจากนั้นเรายังแนะนำให้มีการปลูกพืชปุ๋ยสดก็คือ ปอเทืองและถั่วพร้าได้ แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรหรือ หน่วยงานต่างๆได้นำเอาหญ้าแฝกไปปลูกเพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ประชาชนที่สนใจหรือต้องการเข้าถึงความรู้และการบริการ สามารถติดต่อได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรี ตำบลปากแพรกอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี หรือที่เบอร์โทรศัพท์ 034 564 277 และ 034 564 291 หรือที่หมอดินอาสา ประจำหมู่บ้านใกล้บ้านท่านได้ตลอดเวลาครับ สวัสดีครับ